อ้าวรายงานชื่อตัวเองก่อน ชื่ออะไรคะ
ชื่อนายไม่รู้แหละ
မေထတာဆိုပြောလာလေ
เมเมเทตาเมเทตา
อะไรนะคะ
မေထ တာဆို
ซู
เมทตาซู โอเค อ่ะชื่ออะไรคะทนต่อไป
เออแต่อันตาไม่เอาเลยแหละ
နာမည်ပြော လာလေ
ခင်စီစာ ခစီစာ
คิดสีซ่า
ค่ะ
โอเคอ่ะต่อไปค่ะ คนที่สี่ค่ะ
แล้วแล้วดาลี
ချစ်တာ ချစ်တာ လီ
ชื่อดาลี
หุยดารินเหรอชื่อซ้ำดารินคนนั้นเหรอ
ใช่ไง ใช่ไงลูก
อ้าวแล้วทำไมวันนี้ วันนี้อารมณ์ดีแล้วล่ะ
နေမဖေးတော့ငါ
อะไรนะคะ
နာမည်ပြောပြလိုက်
ငွေစီဦး
အေးစီဦး
นุยซีอู
ค่ะ
อ่า คุณครูชื่อครูเก่งสู้ อ่า ครูเก่งสู้นะคะ
เออชื่อพ่อมาชื่ออะไรครูวะ
เออครูเก่งสู้ไง
เออครูเกสู้
สู้ตายเลยค่ะ <laughs> นะคะ
နာမည်ဆောက်လို့ဆိုမီနာလေ
เออชื่อไทยอะชื่อมินา
မီ နာ မီနာ
อ่ามีนา สวัสดีค่ะมีนา
วันดีแล้วเอ
อ่า
อ วันดีแล้วค่ะ
สวัสดี อ่า คนต่อไปชื่ออะไรนะ
မီနာပြောလာလေမီနာ
มีนาสวัสดีค่ะ
มีนา เออไว้ดีเอ
อ่า ต่อไปชื่ออะไรคะลูก
ไหนไม่รู้คนแหละ
နာမရှိတယ်ဘူးနာ
แค่ซีซ่า
อ๋อ แค่อ๋อปวดศีรษะโอเคค่ะ ต่อไปชื่อ
ไปได้เบอร์ไว้ดีร้อยเบอร์
ดาลีค่ะ
ชื่อดาลีค่ะ
ต่อไป โอ้โห ตายแล้วคุณครูต้องไปผูกสัญชาติพม่าแล้วเนี่ย
สอบภาษาภาษาเลียภาษาไม่ได้ครู
โอ้ นั่นน่ะสิ
သူကနာမည်ပြောင်းပြတာ
เอายิ้มหน่อยหนึ่ง
เมียนะเมียเมีย เมีย
เอามายิ้มหน่อยเลิกหนึ่งสองสามโอ้โหท่าสวยมาก ยิ้ม โอเค หนึ่งทำยังไงดีงานนี้ เมียนมาบุกแล้ว
ช่วยดูน้องๆนะคะ
ก็รับตามอายุตามเกณฑ์นะคะ เพราะว่าจะได้ไม่มีปัญหาในเรื่องของระบบการเรียนนะคะ